อ่าครับก็สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำเอ่อเขาเรียก ก่อนที่จะเข้าหน้าวิดีโอนะครับ ประเภทพวก subscribe อะไรประมาณนี้ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ นะครับ ก็จะทำแบบง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการ ที่จะ ทำ intro ที่ก่อนที่จะเข้า เนื้อหาของวิดีโอนะครับนะครับครับผมก็ใช้ วี เอส ดี ซี Free Video Editor นะครับในการแนะนำนะครับ สำหรับผู้ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ มาทำกันเลยนะครับ คนที่ยังไม่มีก็ไปโหลดได้นะครับ อันนี้มันเป็น ตัวฟรีนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ ดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะมาทำกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะ คืออาจจะได้ทั้งภาพแล้วก็ทั้งวิดีโอนะครับ ก็ผมก็จะ ทำเป็น รูปภาพก่อนครับตัวนี้ จะเอาภาพสำหรับ เอาง่ายๆนะครับสำหรับ ตัว ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพแบบปกตินะครับ เป็นรูปภาพปกติ ยังไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ อ่านะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้น ให้เราเรียกมาอีกตัวครับอันนี้จะเป็นตัว ที่เราจะ ทำนะครับ จะทำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แนะนำให้เลือกนะครับ ภาพที่เป็นพื้นหลังก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะตามด้วย ชุดวิดีโอที่เราจะทำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เอาเราจะเอาภาพไว้ข้างล่างนะครับ ก็ ให้ตัวนี้เท่ากันนะครับ อันนี้มาดูกันก่อนนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะคราวนี้เราจะ เราจะ มาทำตัวนี้กันนะครับ ให้กด subscribe นะครับนะครับ ก็นี้จะเป็นพื้นเขียวนะครับ ตัวนี้เขาจะมี วิธีการนะครับ ลบไอ้เจ้าตัวพื้นเขียวเนี่ยนะ background ตัวนี้ออกนะครับ อ่ะคราวนี้มาทำกันเลยนะครับ ให้เรามาที่ตัว Video Effect นะครับ มาที่ตัว Transparency นะครับ มาที่ตัว Background Remover เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ คลิกเลยนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสีตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยถ้าเป็นถ้าพื้นหลังเป็นสีอะไรเราก็มาคลิกตัวนี้เลือกสีนะครับนะครับ คราวนี้เรามาคลิกตัวนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็จุ่มเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็คือต้องลบให้สีมัน หายไปให้ได้มากที่สุดเลยนะครับตัวนี้นะครับ ครับอ่าตอนนี้สีมันก็หายไปหมดแล้วนะครับ ก็ให้ทำในตัวพวกนี้นะครับ ในช่วงพวกนี้นะครับ พอสีมันหายหมดแล้วก็ให้เราลองเล่น นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เวลาที่เรา เอ่อ เขาเรียก เวลาที่เราต้องการที่จะ นำวิดีโอมาใส่นะครับ ก็มันก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเวลาที่เราให้มันนะครับ ก็คือให้มันน้อยลงนะครับ ไม่ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ นะครับ แบบ เวลาที่เรานำวิดีโอมาใส่ เทคนิคก็คือการทำเหมือนกันนะครับ นำวิดีโอมาก่อนนะครับ แล้วค่อยตามด้วย ภาพนะครับ แล้วค่อยตาม แล้วค่อยตามด้วย ตัวที่เราจะนำมาทำนะครับ นะครับ นะครับ ก็คือ นำภาพมาก่อน แล้วค่อยตามที่ตัวนี้นะครับ ทำวิธีเดิม วิธี วิธีเดิมนะครับ ทำวิธีเดิม ไอ้ตัวนี้เราสามารถที่จะหดภาพให้มันเท่ากันได้อยู่นะครับ ตัวนี้ ก็จัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับ อ่า นะครับ ครับ นะฮะ วันนี้ผมก็แนะนำวิธีการนะครับ ทำนะครับ ทำ ไอ้เขาเรียกทำ ชุดสำหรับ ก่อนที่จะเข้าวิดีโอนะครับ เพื่อเป็น เพื่อเป็นไตเติ้ลนะสำหรับวิดีโอนะครับของเรานะครับ ครับ วันนี้ผมก็แนะนำ นะครับ วิธีการทำซับไตเติลของวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ